มาปรุงน้ำซอสกันค่ะ ก็ใช้พริกนิดนึง แล้วก็ซอสทอริยากินิดนึงนะคะ ก็ตวงอะค่ะ สองช้อนกาแฟ ค่ะ สองช้อนกาแฟ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิก เป็นเครื่องปรุงของเด็กทั้งหมดเลยนะ เป็นของ Happy Munchie เดี๋ยวปักตะกร้าให้ แล้วก็มีอ่าเป็นซอสปรุงรส อเนกประสงค์นี่ใช้ ต้มผัดแกงทอดหรือทำอะไรก็ได้ เราจะเน้นแบบปรุงน้อย ปรุงน้อย แล้วก็เป็น ซอสที่อ่าฟรีกลูเตน แล้วก็ผักผักกาดแก้วกรอบๆอย่างเงี้ยนะคะ เอาลงไปเหมือนไปจี่ไปจี่ในกระทะ จี่ในกระทะร้อนๆ แล้วก็เอาตะหลิวกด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 อบไว้ ให้ให้ตัวผักยุบ แล้วก็มาผัดต่อ ค่ะ ก็ผัดผัดผัดไป ก็เที่ยวเปิดดูอ่าสำหรับ เราใช้เป็นกระทะเชฟรอนนะ จะจะไม่ได้ใส่น้ำมันเลย จะไม่ได้ใส่น้ำมัน เพราะว่า กลัวพวกค่าไขมันมันจะขึ้น ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำมันเลย แล้วก็มีพริกไทยดำ ใส่พริกไทยดำตบท้ายผัดผัดผัดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารบำรุงไตเรียบร้อยแล้ว